คนไทยเขากินอะไรกันละนี่ มาสิเที่ยวที่นี้ทั่วไทย คนท้องถิ่นเขากินกันแบบไหน กินอะไรเราจะพาไปชมกัน
ไปนี่ดีกว่านี่หมู่เกาะสุรินทร์
เฮ้ยได้ป่ะ
เอามาสักตัวพี่ อย่าเพิ่งเก๊ก
เมื่อกี้ลุงเขาขอหอมหน่อย
มาหอม คุณนิวข้อมือคุณดีมากเลย
ครับผมฝึกทุกวันครับ
หมายถึงว่าเจียวไข่
ตีแบดครับผม
ครับผมสวัสดีครับชาวมอร์แกนพูดว่าอะไรครับ
มอยก้าม
อยก้า มาด้วยกันทำไมไม่ถ่ายด้วยกันเนี่ย
เอานี่ก็ทีถ่ายรูปคนเดียวมันไม่คูลงั้นมาถ่ายรูปคู่พี่ไหมจ๊ะ
จ๊ะจ๊ะ
สวัสดีค่ะอุ้ยผ้าหลุดผ้าหลุดเลย
โอ้โหแสบตามากชุด
สวยมาก
ใช่หรือเปล่าจริงหรือเปล่า
ไม่พี่จะ present กล้วยที่นี่นะ
ทำไม
ที่เนี่ยอร่อยมากเลยรู้ป่ะคือกล้วยเขาอะคือ ดีมากเลยนะ
บ้าบอ เขาให้กินตรงนี้ก่อน
ยัง
ปล่อยไปละ
ยังไม่ห้ามอีกเฟื่อนไป
เอาคุณผู้ชมมาแล้วคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
คนท้องถิ่นกินอะไรกัน ทุกวันพุธเวลาบ่าย 3:45 ทางช่อง 7 HD กด 35 นะคะ
ครับ
โอ้โห ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่ที่ Blue Monkey Hub and Hotel ภูเก็ตค่ะ
ครับผม
แล้วเราได้ยินมาว่าเขามีหลายสาขาด้วยนะไม่ว่าจะเป็นจันทบุรีระนองอุดรสุราษฎร์แล้วก็ภูเก็ต
นอนสบายมากเลยนะนี่ขนาดเพิ่งตื่นนะพี่เองอยากแบบนอนต่อแบบไม่ต้องตื่นเลยอยากนอนที่นี่ไปยาวๆเลย
ไม่ได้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 เพื่อนไม่ได้เลยนะน้องๆ
ทำไมอะคะ
เพราะว่าวันนี้ผมเตรียมทริปไว้แล้ว
เตรียมอีกแล้วโอ้โหพี่นิว
หลังจากภูเก็ตไงเราจะไปจังหวัดใกล้ๆภูเก็ตนั่นก็คือพังงา
พังงาโอ๊ยอะไรอ่ะ
พังจริงแหละ
ตอนนี้งานไม่พังหูพังแล้ว
คือพังงาเนี่ยมีทะเลที่สวยงามไม่แพ้ภูเก็ตเลยพี่จะพาไปดำน้ำในจุดที่เป็นจุดระดับโลก
โอ้โห ขนาดนั้นเลย
สวยมากสวยมาก
นีโม่มีนีโม่ไหมอยากเห็นอยากดู
ปลาทะเลนี่เต็ม
อยากเห็นของจริงมานานแล้วปกติแต่ในตู้
พี่นิวต้องนำทัพแล้วพี่นิวดำน้ำเก่ง
แน่นอนแน่นอนผมนัดไว้แล้วนัดพี่ไว้ใช่นัดพี่ไว้เดี๋ยวไปดูกัน
ไปเลยปะ
ไปดิ
ไปเลยไหม
พร้อมยังอ่ะ
กินกล้วยให้หมดเลย
ไม่หนูลองกินกล้วย
ถึงแล้วครับเพื่อนๆน้องๆทุกคนครับ
เย้
ซีสตาร์ ผมนัดรุ่นพี่ไว้แล้ว
ครับผม
แล้วผมเป็นคนก้างขวาง
กว้างขวาง
ก้างขวางเฮ้ยก้างขวางเฮ้ยกว้างขวางเฮ้ยถูกแล้ว
เพื่อนผมเก่งมาก
ผมพูดได้ นี่รออยู่แล้วรออยู่แล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
คาปูชิโน่
สวัสดีครับพี่คาปูชิโน่
ลาเต้
แล้วไหนบอก
เหมือนกัน
กาแฟเหมือนกัน
กาแฟเหมือนกัน
ใช่
คุณอยากรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องดำน้ำเรื่องหมู่เกาะสุรินทร์ถามพี่ลาเต้ได้เลย
เอาอย่างนี้ดีกว่าสองสาวเคยดำน้ำไหม
ไม่เคย
ถามดีกว่าว่าต้องใช้อุปกรณ์ยังไงบ้างต้องดำยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ
วันนี้เราจะไปดำแบบไหนใช้อุปกรณ์ยังไงแล้วต้องลงลึกแค่ไหนคะ
อ๋อแต่ว่าพี่เต้อยากให้เลือกก่อนพอดีว่าท่าเรือซีสตาร์ทับละมุเนี่ยเรามีออกทริปอยู่2ทริปก็คือหมู่เกาะซิมิลันหมู่เกาะสุรินทร์วันนี้อยากไปที่ไหนครับ
อยากไปสองที่เลยอ่ะ
คือต้องบอกว่าทั้งสองที่เนี่ยอย่าใช้คำว่าระดับประเทศนะครับระดับโลกทั้งสองจุดเลย
ครับ
ทั้งหมู่เกาะสุรินทร์แล้วก็หมู่เกาะซิมิลันแต่วันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าดำน้ำตื้นนะ พี่ว่าไปนี่ดีกว่านี่
สุรินทร์
หมู่เกาะสุรินทร์
ครับ
หมู่เกาะสุรินทร์ดำน้ำตื้นสวยมากแล้วนอกเหนือจากการดำน้ำตื้นหรือว่าพวกปะการังกับสัตว์ใต้น้ำเนี่ยแถวหมู่เกาะสุรินทร์มีอีกหนึ่งอย่างที่ผมอยากจะพาไป
อะไรคะ
ไปดูวิถีชุมชนของชาวมอร์แกน
ตรงนี้เลยลูก
ครับผม
อ๋อนึกว่าจับมือ
คือสุรินทร์นะลูกมีทั้งหมด 5 เกาะแต่เกาะหลักๆ day trip ก็คือจะไปสุรินทร์เหนือกับสุรินทร์ใต้เพราะว่าสุรินทร์เนี่ยเป็นที่ขึ้นชื่อของการดำน้ำตื้นเพราะฉะนั้นอุปกรณ์นี่หนูจะต้องเอาหน้ากากดำน้ำนี่แน่นอนแต่หนูต้องใช้ตีนกบหรือฟิน ว่ายน้ำไม่เป็นไม่เป็นไรครับเรามีชูชีพบนเรือเรามีความปลอดภัยเต็มที่
ไปเลยไปเลยไปไปไป
เดี๋ยวก่อนก่อนที่เราจะไปลงเรือเนี่ยเราต้องเตรียมอุปกรณ์ดำน้ำไปก่อนสิถูกไหม
เขาจัด
พี่
เต้จัดให้เรียบร้อย
ทีมงานคุณภาพทัวร์คุณภาพ
นี่เป็นตัวอย่างนะครับเรามีกระเป๋าใส่ผ้าเช็ดตัวหน้ากากดำน้ำแล้วก็ตีนกบ
คือมาแต่ตัวดำน้ำได้เลย
ใช่
เจ๋งมาก
มาคนเดียวก็เที่ยวได้
ครับผม เนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยมันไม่ใช่ปัญหามันคือ
เราโชคดี
ธรรมชาติ
ใช่
ทำไมครับเกิดอะไรขึ้นครับคุณปาล์ม
ซึ่งวันนี้นะฮะต้องบอกเลยว่าน้ำลงที่สุดในรอบปีเป็นวันโชคดีของเรานั่นเองนะฮะซึ่งยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราจะนั่งเรือหางยาวนะครับเข้าไปที่ฝั่งนะแต่ต้องบอกเลยถ้ามากับซีสตาร์เขาพาเราไปถึงมอร์แกนแน่นอน และตอนนี้เราก็อยู่บนเรือหางยาวแล้วกำลังจะไปต่อเกาะมอแกนกัน
โอเค
นี่ด้านนี้เลยนะ
ครับผม
เรามองเห็นได้เลยนะ
ใช่
น้ำสีสวยมาก
ใช่ จะบอกว่าชาวเลเนี่ยเขาแบ่งเป็น3ชาติพันธุ์
มีอะไรบ้าง
เป็นชาวอุรักละโวยที่เราเคยไปสัมผัสชีวิตมา
ที่ไหนที่ไหน
หลีเป๊ะ
หลีเป๊ะค่ะแล้วก็เนี่ยมีชาวมอแกนแล้วก็ชาวมอแกนที่เรากำลังจะไปสัมผัส
มีมอแกรนกับมอแกน
ใช่มีมอแกนกับมอแกน
เราติดต่อใครเนี่ยเรามาเคว้งคว้างมากเลย
พี่ได้นัดใครไว้หรือเปล่า
ผมนัดครูอ้นไว้
นั่นหรือเปล่าคะ
เสื้อม่วงคนนั้นเลยคือครูอ้นที่เรานัดไว้นะฮะที่จะมาบอกเกี่ยวกับวิถีการใช้ชีวิตเขากินอะไรกันเป็นอยู่ยังไงนะฮะสำหรับชาวมอร์แกนนั่นเองนะครับครูอ้นสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ครูอ้นพาเพื่อนมาด้วยเหรอ
ไม่ใช่ครับนี่เป็นนักเรียนครับ
อ๋อเป็นนักเรียน
กำลังเรียนอยู่หรือเปล่าคะ
ไม่ครับวันนี้จะพาเด็กไปชมนอกสถานที่นิดหน่อยครับ
ไปด้วยกันเลยค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ก่อนเลยลูก
สวัสดีครับสวัสดีครับครูอ้นล่าสุดเราโทรหาครูอ้นไม่ติดเป็นอะไรครูอ้น
โทรศัพท์ผมหล่นน้ำครับผม
เดี๋ยวเราไปคุยกันบนฝั่งดีกว่า
ได้ครับได้เชิญเลยครับ
ครูอ้นแต่วันนี้น้ำลงมากเลยใช่ไหมลงที่สุดเลยเนาะ
วันนี้น้ำจะขึ้นประมาณตอนบ่ายโมงครึ่งครับ
ครับผมเฮ้ยตัวเล็กถ้าพี่เหยียบอย่าว่าพี่นะ
หมูปลาว่ายเต็มเลยนะคะ
อันนี้คุณครูจะพาเราไปดูอะไรก่อนครับ
อันนี้ครูจะพาไปดูสถานที่ขายของที่ระลึก
ครับทำมาจากอะไรใครเป็นคนทำขายครับตรงนี้
อันนี้เป็นของทางกศน.จังหวัดพังงาครับดำเนินงานโดยกศน.อำเภอคุระบุรีมาส่งเสริมอาชีพให้กับชาวบ้านเช่นการถักสร้อยข้อมือ
ครับผมซึ่งมีที่นี่ที่เดียวเลย
ก็
ไปซื้อที่อื่นได้ไหมไม่ได้ต้องมาที่นี่ที่เดียว
ไม่ชัวร์ที่อื่นเราไม่การันตีว่าเป็นของแท้หรือเปล่า
โอ้ยเขาก็ขายกันเป็นเส้นเลย
ใช่ครับตลอดแนวเลยครับ
มันเป็นตลาดคนเดินเลยนะ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ครับ อันนี้จะเป็นบ้านโมเดลใหม่นะครับ
โมเดลใหม่
โมเดลเก่าจะสไตล์โน้นครับ
อ๋อ
ต่างกันยังไงคะโมเดลใหม่หรือโมเดลเก่า
ถ้าเป็นโมเดลเก่านี้จะเป็นใช้ไม้กลมครับ
อ่าฮะ
ใช้ไม้กลมลักษณะแบบนี้ข้างหลัง
เตยรู้จักไม้กลมไหม
ไม่รู้จักค่ะ
นี่ไม้กลมก็จะกลมๆถ้าเป็นไม้เหลี่ยมมันก็จะสี่เหลี่ยม
ถูกต้องครับ
พี่อยากบอกเตยแค่นี้
ขอบคุณนะคะ
คุณครูต่อเรื่องสาระเลยก็ได้ค่ะ
ไปค่ะไปต่อค่ะ
ส่วนอันนี้ครับไม้รูปแบบใหม่ที่เขามาทำบ้านให้กับชาวบ้านจะเป็นไม้ลักษณะไม้เหลี่ยม
ไม้แบน
เสา
พอแบน
ใช่ครับ
ปกติเป็นไม้ที่เขาแบบทำมาแล้วเป็นไม้เหมือนแบบเข้ารูปมาแล้วแต่อันนี้คือเป็นไม้แบบจริงๆเลยจากต้นไม้จริงๆเลย
ครูครับนี่ที่นี่มีกี่หลังครับ
84 หลังคาเรือนครับ
โอ้จำนวนคนที่นี่เท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ 367 คนครับ
ครูผมขอซื้อสักเส้นได้ไหมผมเห็นผ่านมาหลายร้านมากแล้วเนี่ย
ได้เลยครับเชิญดูเลย
เรียบร้อยครับทั้งหมดเท่าไหร่ครับผม
เดี๋ยว
ลดได้ไหมยอก
ยังจะไปต่อ
ยังไปต่อเฮ้ยเรียบร้อยแล้วตอนนี้ผมใส่ข้อมือใส่สร้อยกันแล้ว ถือว่าผมเป็นชาวมอร์แกนยังครับ
ก็ยังไม่คือนะครับ
ยังไม่คือจะเอาแค่นี้เป็นชาวมอร์แกนเลยเหรอ หัวง่ายมาก
เราต้องไปดูวิถีชีวิตของเขาแล้วก็ไปร่วม
สัมผัสใช่ไหมคะไปร่วมสัมผัสกับเขา
ไปต่อ
ลองใช้ชีวิตแบบชาวมอร์แกน
แต่ว่าอย่าลืมค่ะมาถึงก็ต้องอุดหนุนอุดหนุนของท้องถิ่นกับคนท้องถิ่น
ใช่ครับใช่อันนี้คือคุณลุงที่ผมจะมาพามา
นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับใช่ครับ
คุณลุงชื่ออะไรครับ
อันนี้คือลุงตาดครับผม
ลุงตาด
เชิญนั่งข้างบนเลยครับ
นะคะ
ลุงตาดเป็นปราชญ์ประจำหมู่บ้านมอร์แกนแห่งนี้ที่เมื่อกี้ครูอ้นบอกแล้วว่าเป็นคนที่ยังสามารถทำเรือเป็นอยู่ เรือชื่ออะไรนะครับ
เรือกาบางครับ
เรือกาบาง
มอร์แกนทุกคนนะครับมีความพิเศษอยู่นิดนึงตรงที่ว่านามสกุลเขาจะเหมือนกันทุกคน
บนเกาะทั้งหมดเลย
นามสกุลเหมือนกัน
ที่เมื่อสักครู่นี้ครูอ้นบอก300 กว่าคนนามสกุลเดียวกันหมดเลย
ใช่ครับ
คือนามสกุลอะไรครับผม
กล้าทะเลครับอันนี้กล้าทะเล
กล้าทะเล
ครับผมเป็นนามสกุลพระราชทานนะครับขององค์สมเด็จย่าท่านได้เสด็จมาที่นี่แล้วก็ท่านก็ได้ส่งพระราชทานให้กับชาวมอร์แกนซึ่งเมื่อก่อนชาวมอร์แกนก็ไม่ได้มีนามสกุลนะครับก็มีแค่ชื่อ
เป็นชื่อเล่นชื่อจริงๆชื่อเฉยๆเลย
ชื่อเฉย ส่วนชาวมอร์แกนก็เขาก็จะมีแค่ภาษาพูดเป็นของตัวเองแต่ภาษาเขียนเขาไม่มี
อย่างสวัสดีครับชาวมอร์แกนพูดว่าอะไรครับ
มอยกา
มอยกา
มอยกาแล้วอย่างขอบคุณครับ
ขอบคุณนี่บาเพื่อนครับ
เบาะน้องลา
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 อีกอันหนึ่งที่สำคัญมากรายการอาหารอย่างเรา
ใช่ค่ะอร่อย
นามาสบายนามา
สบายนามานคืออาหารอร่อยสบายแปลว่าอาหาร
มอยกะ
ชอบคำนี้เป็นพิเศษ
ไม่ผมไม่ได้ทะลึ่งนะแต่เป็นคำว่าสวัสดี
ชอบสวัสดีไงชอบสวัสดี
ชอบทักทายคน
มอยกะ
แล้วขอบคุณนะขอบคุณขอบคุณ
อะไรนะครับ
ไม่ชอบอร่อยอร่อย
ซาบู
ชาบูนั่นเป็นเนื้อย่างนะเนื้อปิ้งต้มแล้ว
พอเราอร่อยแล้วเราไปทำอาหารให้อร่อยบ้างดีกว่า
ดี
เนี่ยครูจะพาเราไปทำอาหารตรงไหนดีครับ
เราจะไปที่ในเรือกาบางเลยครับเรือของ
มาถึงมอร์แกนแล้วต้องทำอาหารบนเรือไง
ครับผมนะฮะใช่
เดี๋ยวเราหาวัตถุดิบก่อน
แต่หนูว่าวัตถุดิบก็คือตามโขดหินแน่ๆ
โอ้